บ่อนี่ประมาณ300ตัวได้บ่นี่ ครับ
ถึงอยู่ดอกบ่นั่น
บ่อนี่ประมาณ300ตัวนะครับเพิ่นบอก เป็นไหนะครับเพิ่นตัดไหแดงเลยครับไหแดงใหญ่เนี่ยไหน้ำกินนี่แหละครับ เพิ่นตัดมาเลี้ยงปลากัด ก็อีกบ่อครับ นี่ก็อีกบ่อ นะ300ตัวขึ้นครับ แต่ละชุด นี่ก็แม่นครับ นะเพิ่นเพาะหลายครับ เพาะหลาย นี่ครับ ปลารุ่นๆครับขายนำบ่ทันครับขายดีช่วงนี้ครับ นี่ก็แม่นครับโอ้หลายครับเพิ่นเพาะไว้หลาย นะนี่ก็แม่น หลายครับเพิ่นเพาะไว้หลาย ปลา หลายนะครับ นี่ปลาจะเป็นปลารุ่นๆครับปลารุ่นๆนะครับใกล้จะได้ตักขายแล้วครับรุ่นนี้นะ นี่ก็เป็นปลารุ่นนะครับปลารุ่นที่เพิ่น กัดในบอลนะครับ นะเพิ่นจะเขียนเป็นบอนะครับอันนี้ B8 ครับเป็นเขียนเป็นบอไว้นะครับ ชุดใดเก่ง ชุดใดร่องครับ อันนี้ที่กัดมาแล้วนะครับเพิ่นมักไว้ครับชุดที่กัดชนะมาแล้วครับกัดชนะเงินหมื่นมาแล้ว เพิ่นมักไว้หมด ที่เพิ่นมักไว้ครับ ราคาเริ่มต้นก็ตัวละ
200
200 บาทครับเพิ่นบอกนะตัวละ200 บาทถึงตัวละ 5,000 บาทนะครับ
แล้วแต่เกียรติกัด
สุ่ม แล้วแต่เกรดกัดนะครับเพิ่นบอกแล้วแต่เกรดกัดนะ คือสุ่ม เพชรชายคลองนะครับ เพชรชายคลองครับ ปลากัดเงินหมื่นมาแล้วยังแพ้ลูกบอเพิ่นอยู่ครับเพิ่นบอก กัดมาแพงๆยังสู้ลูกบอบ่ได้ครับเพิ่นบ่ได้ซื้อปลาเลยครับเพิ่นเพาะเองหมดครับ ปลาแต่ละบ่อนี่ เก่งครับเก่งนะ ถ้ารอชมผลงานอีกต่อไปครับเพิ่น มีชุดกัดแพงๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้วิธีไล่ปลาแม่นะครับเพิ่นสอนให้ไล่ปลาแม่ วิธีไล่ปลาแม่ครับ รู้สึกว่าน่าจะกัดอาทิตย์หน้ามั้งครับนี่ไล่ปลาแม่นี่
อืม
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้า
กัดอาทิตย์หน้าครับอันนี้ไล่ปลาแม่ไว้ครับ
ชุ่มมันกัดแพงอยู่ทางในก็มี
เดี๋ยวไปเบิ่งชุดกัดแพงอีกครับอีกชุดครับ นี่เป็นชุดชนแพง แต่ละชุด ชุดกัดแพงนะครับชุดนี้ ราคาขายก็เริ่มต้นตั้งแต่200 บาทขึ้นไปเพิ่นบอกว่าตามเกรดนะครับตัวแพงๆกับตัว5,000นะครับที่เพิ่นขายกัน ตัวละ5,000
ท้ายตู้ไล่ไปยาวๆแล้ว
อันนี้ตู้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตู้ไล่ปลาแม่นะครับเพิ่นบอก ตู้ไล่ปลาแม่ตัวนี้ชุดนี้ครับ ชุดนี้ชุดตู้ไล่ปลาแม่ครับเป็นตู้กระจก ที่เพิ่นเฮ็ดออกมารุ่น ใหญ่ๆแน่ ชุดนี้จะเป็นชุด กัดแพงนะครับ ป่าชุดกัดแพง เบิ่งครับ ชุดกัดเงินหมื่นนะครับ กัดตั้งแต่5,000ขึ้นนะครับชุดเพิ่นบอกนะ เดี๋ยว มาเบิ่งชุดนี่เป็นอันนี้ตู้ไล่ปลาแม่ท่านครับโอ้พิเศษเลยครับตู้ไล่ปลาแม่ครับ สูงขนาดครับตู้ไล่ปลาแม่ใจขาดตายพอดีครับ นะครับ สนใจก็เพิ่นติดต่อทางซุ้มเพชรชายคลองได้นะครับบอกกอเพิ่นนะครับ เพิ่นก็แบ่งอยู่นะครับตัว ราคาแพงๆกัดแพงๆครับเพิ่นก็แบ่งอยู่
พวกพ่อแม่พันธุ์นั่นที่ชนะมาเพียงๆก็แบ่ง
พ่อแม่พันธุ์ที่ชนะมาแพงๆเพิ่นก็แบ่งเพิ่นแบ่งเป็นคู่นะครับแบ่งเป็นคู่ให้เป็นชุดไป
เพราะมันผสมบ่ไหวผสมบ่ไหวก็ต้องแบ่งเป็นคู่ไป
ครับ ครับเพิ่นว่าผสมบ่ไหวเพิ่นก็ต้องแบ่งเป็นคู่ออกไปนะครับ รายได้ดีนะครับต่อเดือนครับเพิ่นบอกอ่ะ40,000-50,000 บาทพุ่นนะครับบ่ธรรมดานะครับปลากัดนี่ตัวแพงๆเพิ่นขายตัว5,000เลยนะครับพิเศษนะครับเพิ่นไปกัดแพง นี่วิธีให้เหงื่อเพิ่นนะครับ เดี๋ยวคันสนใจจั่งใดเดี๋ยวผม ให้เบอร์โทรอีกเทื่อนึงนะครับทาง YouTube ของเราติดตามต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามต่อไปครับ